สวัสดีครับผู้ปกครองทุกท่านครับวันนี้เรามาเรียนวิชาสังคมกันนะครับสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับผมนักเรียนเปิดตามครูนะครับจากวันที่แล้วนะครับผม นะครับหน้านี้นะครับหน้าที่14นะครับเขาบอกว่า พุทธประวัตินะครับพุทธประวัติคือ 2.1 นะครับก็การประสูตินะครับการประสูติก็คือเหตุการณ์หลังการประสูตินะครับ พราหมณ์นะครับได้ทำนายว่าถ้าเจ้าชายนะครับครองราชสมบัติจะได้เป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่นะครับ แต่ถ้า ออกผนวชนะครับจะได้เป็น ศาสดาเอกของโลกนะครับ 2.2 นะครับพิธีแรกนาขวัญนะครับเจ้าชายสิทธัตถะนะครับประทับทำสมาธินะครับใต้ต้นหว้านะครับ ในพิธีแรกนาขวัญนะครับเมื่อเวลาผ่านไปนะครับเงาของต้นหว้านะครับยังอยู่ที่เดิมนะครับผม ต่อไปนะครับ 2.3 นะครับการศึกษานะครับเจ้าชายสิทธัตถะนะครับทรงศึกษาเล่าเรียนนะครับด้วยความตั้งใจนะครับจนได้สำเร็จวิชาต่างๆนะครับอย่างรวดเร็วนะครับ 2.4 นะครับ การอภิเษกสมรสก็คือการแต่งงานนะครับผม เมื่อ พระชนอายุได้16พรรษาหรือว่า16ปีนะครับได้อภิเษกสมรสนะครับกับพระนางยโสธดานะครับหรือพิมพานะครับแล้วมีพระโอรสนะครับพระนามว่าราหุลนะครับ ต่อไปนะครับ 2.5 นะครับเทวทูตทั้ง4นะครับเทวทูตทั้ง4ก็คือเทวดาทั้ง4นะครับแปลงร่างออกมาครับคนแรกก็คือแปลงร่างเป็นคนแก่นะครับคนที่2ก็คือคนเจ็บนะครับคนที่3ก็คือคนตาย คนที่4ครับเป็นแปลงร่างออกมาเป็นนักบวชนะครับเป็นเทวทูตทั้ง4นะครับทำให้เจ้าสิทธัตถะเนี่ยครับได้ทรงเห็นความจริงของมนุษย์นะครับว่าต้องมีเกิดแก่เจ็บตายนะครับเป็นของคู่กันนะครับธรรมดานะครับทุกคนจะหนีความเจ็บตายนี้ไม่พ้นนะครับ ต่อไปนะครับ 2.6 นะครับการเสด็จออกผนวชนะครับเจ้าชายสิทธัตถะนะครับตัดสินใจพระทัยนะครับ เสด็จออกผนวชในคืนที่พระโอรสประสูติพอดีนะครับได้เสด็จหนีออกจากวังในคืนนั้นนะครับผม ต่อไปนะครับให้ผู้ปกครองนะครับแนะนำเด็กให้ทำงานต่อหน้านี้ครับอันนี้แบบฝึกหัดนะครับผมให้น้องๆทำนะครับผม นักเรียนนำคำที่กำหนดให้มาเติมลงในแผนผังให้สมบูรณ์นะครับก็คือ mind mapping ก็คืออันนี้นะครับผมจะมีคำให้นะครับ คำแรกนะครับพระเจ้าชายสิทธัตถะนะครับคำสองก็คือพระราหุลนะครับคำสามก็คือพระนางสิริมหามายานะครับ คำที่สี่ก็คือพระนางยโสธดานะครับอันนี้เขาบอกพระเจ้าสุโธทนะนะครับอภิเษกกับใครนะครับ ก็คือเราก็เอาอันนี้มาใส่นะครับผม เอาคำนี้มาใส่ครับ ต่อไปนะครับงาน เปิดมาอีกหน้าต่อไปนะครับหัดกันนะครับผมเขาบอกว่าให้นักเรียนเรียงลำดับเหตุการณ์ ก่อนและหลังในพระพุทธ ประวัติเนี่ยครับ โดยนำตัวอักษรนะครับที่ได้นะครับมาเขียนลงไปในวงกลมนะครับให้ถูกต้องนะครับเขาให้เขียนลงไปด้านล่างนะครับอันไหนคือเกิดขึ้นก่อนครับตามถ้าเกิดขึ้นก่อนก็สมมติขอไข่เกิดก่อนก็เอาขอไข่มาใส่อย่างนี้ก่อนนะครับผมแล้วต่อไปจะเป็นอะไรนะครับหรืออาจจะเป็นฉอชิงเกิดก่อนก็เอาฉอชิงมาใส่ครับ จากที่เราอ่านไปเมื่อกี้นะครับที่ครูอ่านให้ฟังนะครับผม ต่อไปนะครับ ผมแบบฝึกหัดนะครับ ต่อนะครับเขาบอกว่าให้สรุปพระพุทธประวัตินะครับ ตั้งแต่การประสูติจนถึงการเสด็จออกผนวชนะครับ โดยนำตัวอักษร หน้าข้อความที่กำหนดให้นะครับ เติมลงในแผนผังความคิดแล้วตอบคำถามนะครับ โดยเขียนเครื่องหมายถูกนะครับ ลงในวงกลมนะครับ หน้าคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ก็คือมีคำให้นะครับ อย่างการประสูตินะครับ2ก็คืออภิเษกสมรสนะครับ3ก็คือการเข้าร่วมพิธีแรกนาขวัญครับ งองูก็คือพระมารดานะครับ สิ้นพระชนม์นะครับจอจานก็คือพิธีทำนาย พระลักษณะนะครับผมต่อไปก็คือชอชิงนะครับ คือการเสด็จ ออกผนวชนะครับ ก็คือการบวชนะครับ ให้มาใส่ตามนี้นะครับ เรียงนะครับ อะไรใส่ก่อนก็ใส่มานะครับ จอจานชอชิง หรือขอไข่อะไรอย่างเงี้ยครับ ใส่มานะครับ ผม ด้านล่างนะครับ แล้วก็จนถึงหน้านี้นะครับ ส่วนหน้านี้ก็คือให้ทำข้อการนะครับเขาบอกว่าข้อหนึ่งนะครับ วัฒนธรรมไทยนะครับ ข้อใดที่เกิดจากการนับถือศาสนานะครับ ผมอย่างข้อหนึ่งอันนี้คือการแต่งชุดไทยครับพุทธศาสนาเกี่ยวพุทธศาสนาไหมครับ ข้อ2ก็คือการกราบผู้ใหญ่ครับ ข้อ3ก็คือการเล่นสงกรานต์นะครับ อะไรเกี่ยวกับพุทธศาสนาครับในนี้เราก็ใส่ไปนะครับ ให้นักเรียนกามาครับ น่า จะมีทั้งหมด10ข้อนะครับ ผมให้นักเรียนทำให้ นะครับ ผม ครับ งานวันนี้ครับ งานสังคมก็หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผม รบกวนถ่ายรูปนะครับ ตอนเสร็จแล้วก็ส่งมานะครับ ผมทางไลน์นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ